เมื่อเจ้าชายสิทธัตถ์มีพระชนมายุได้16,000พรษาพระเจ้าสุโทโธทนะมีรับสั่งให้เสนอาอมาตย์ให้สร้างปราสาทสามหลังเพื่อเป็นที่ประทับของพระราชโอรสในแต่ละฤดูพระเจ้าสุโทโธทนะทรงคิดหาวิธีไม่ให้เจ้าชายออกบวชจึงหาหรือเสนอาอมาตย์เพื่อสู่ขอพระนางพิมพายโสธรา <ส>มาอภิเศกสมรสเป็นพระชายาของเจ้าชายสิทธัตถะเวลาผ่านไปจวบจนกระทั่งเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุได้29่สิบพรรษา